ไม้ครับ หายาก คุณ กำหำครับผม มาไวจบไวครับ โอ้ แมคโครมันลื้อป่าพอดีครับนกมาเนาะ ตื่นกล้องครับที่แรกบินออกไปนู่นครับ คุณกำหำครับเดี๋ยวเก็บนกก่อนครับแมคโครมา เสียงกลางๆครับผม ลายตามนี้คุณกำหำเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูระบบการติดของเขาครับผม ระบบการติดคุณกำหำ ก็เกือบไม่ได้แหบเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ปลายนิ้วครับผม นี่เนาะรวบ2นิ้วเนาะนี่ ตีนเหี้ยนๆรวบ2นิ้วครับ ระบบการติด2นิ้ว2นิ้ว โอเคครับเก็บนกก่อนครับแมคโครมา เรียบร้อยครับผมกำหำครับ คุณกำหำ